สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามครับ อยู่กับช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับผม พาไปดูแสนดีหน่อยครับ ตรวจความพร้อมหน่อย ก่อนจะทำฮอร์โมนครับ ทำฮอร์โมนเพื่อเตรียมผสมครับ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ลุกแล้ว มีเมือกครับ แต่คงจะออกมาหลายวันละ เนื้อตัวก็ปกติดีครับ เห็นอะไรก็จะกินหมดเหมือนเดิม โดยรวมก็โอเคครับ ดูสภาพภายนอก กลัวครับ กลัวโดนจับฉีดยา อุ๊ย <laughs> อุ๊ย หยอกแรง หยอกแรงครับ ผมจับตรงขาเขาไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าเขาโดนผมฉีดยาบ่อย <laughs> เคืองครับ เคือง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแสนดี ไม่ได้ตั้งใจจะชนแรงครับ กระดูกโผล่เลย พร้อมครับ ถ้าทำฮอร์โมนแล้วผสมติดก็จะกลับมาอ้วนได้ไวขึ้นหน่อย เพราะว่าจะมีพวกโกรทฮอร์โมนของลูก ช่วยทำให้การเจริญเติบโต เฮ้ย การกินอาหารอร่อยขึ้นครับ กินหญ้าได้เยอะขึ้น โดนเหลือบกัดครับ ก็จะเป็นตุ่มเป็นตุ่ม ช่วงนี้น่าจะเข้าสู่ช่วงผลัดขนครับ ดูแล้วขนเหมือนจะร่วงๆครับ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วครับ แสนดี แสนดีไม่มีขนใหม่เลยครับ มีแต่ขนชุดเก่า ขนหน้าร้อนครับ ไม่ใช่ขนหน้าหนาว ไม่มีปัญหาเรื่องเต้านมครับ พร้อมสำหรับการทำฮอร์โมนครับ แต่ช่วงที่ทำอาจจะต้องพักแสนดีไว้ที่คอกครับ จะให้เป็นหญ้าเนเปีย ในแต่ละมื้อไปครับ จะไม่ให้เดินไปไกลๆกับพวกแล้วครับ ผอมจนตูดโบเข้าไปข้างในแล้ว เคยเห็นตอนอ้วน แต่ยังอ้วนไม่เต็มที่ครับแสนดี ฉีดยาถ่ายพยาธิอะไรไปหมดแล้วครับยาบำรุง AD3E ก็ฉีดไปแล้ว แต่ปล่อยออกข้างนอกไม่ได้ก็เพราะ ชอบไปตื้อให้ลูกกินนมครับ ลูกก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ละแต่พอแม่มัน เดินผ่านเท่านั้นแหละ หยุดอยู่ตรงหน้าลูกเฉยเลย ให้ลูกกินนม ดู สภาพเนื้อตัวดีขึ้นมาหน่อยครับ ต้องหย่านมไม่ขาดครับ ฟันเท่าไหร่แล้วเนี่ยไหนดูดิ ฟันน่าจะประมาณ6 ซี่ครับอายุประมาณ2 3 4อายุประมาณ4 ปีครับ โดยประมาณนะ4 ปี เขาให้ลูกช้าเพราะว่า ตอนออกมาเขามีปัญหาเรื่อง สุขภาพครับ เขาผอมกว่านี้อีกนะ ผอมมาก ผอมกว่านี้เยอะครับ ผอมชนิดที่ว่าขนอะขนตรง ตัวขนตรงหัวขนคอแทบจะไม่เหลือเลยครับ มาแบบ เหมือน ยังไงอะ คือเหมือนวัวที่ไม่มีขนอะ นี่ผมไม่ได้พูดเวอร์เกินจริงนะครับขนคอนี่แทบจะไม่มีเลย ขนกลางลำตัวนี่ไม่มีเลยครับ เนี่ยขนแถวนี้ไม่มีเลย หัวคอแถวนี้ จะไม่มีขนเลย จะโล้นๆมีแค่หนังเลย นี่ขนเขาขึ้นมาละนี่ขนยาวๆพวกนี้เป็นขนหน้าหนาวครับ พวกขนสั้นๆก็จะร่วงไป ดูขนพวกนี้ขึ้นมาใหม่หมดแล้วครับ เมื่อก่อนมีแต่หนังด้านๆครับ ตอนนี้ขนขึ้นมาแล้ว แสนดีจะมีปัญหาเรื่อง อะไรนะเขาเรียกว่าไรขี้เลื้อน เพราะว่าแสนดีจะเป็นวัวที่ฉี่เยอะครับ แล้วคอกนี่จะแฉะ คอกจะชื้น คอกจะชื้นตลอด แม้แต่หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวไม่ว่าหน้าไหน แฉะตลอดครับ อันนี้ขนขึ้นมาละเมื่อก่อนเขาจะเอาคอถูต้นไม้ครับ เพราะว่าเขาคัน เขาต้องถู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  ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ สภาพผิวหนัง คงต้อง อาบน้ำครับแสนดีนี่ น่าจะช่วยได้ครับการอาบน้ำ ใส่เดตตอด้วยเนาะ ฆ่าเชื้อโรคครับ เดี๋ยวก่อนผสมจะอาบน้ำให้ ตัวเย็นๆครับ เห็นเขาว่า ถ้าอยากได้ตัวเมียลูกตัวเมีย ให้ใช้น้ำราดหลังครับ เพื่อลดอุณหภูมิ ของวัว จะทำให้ผสมได้ลูกตัวเมีย อันนี้จริงหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ ฝากท่านที่รู้ท่านที่มีประสบการณ์แนะนำ ได้ครับใต้คลิป คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แต่แม่มั่งนี่ผสมหน้าฝนนะ แสนดีก็ผสมหน้าฝนนะปีที่แล้วผสมวันแม่ ออกมาตัวผู้เฉยเลยครับฝนตกด้วยนะ วันที่ผสม พร้อมครับสำหรับการทำฮอร์โมน จะเป็นฮอร์โมนแบบ พันหางครับ ต้อง ทำความสะอาด หางหน่อยวิ จะมี ขูดเอาพวกขนโกนขนออก แล้วก็ฉีดยาประมาณ3 เข็ม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้า ผม เริ่มใช้ฮอร์โมนตอนไหนผมจะทำคลิป ลงไว้ในช่องนะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจ ผมก็จะทำเป็นเคสศึกษาให้ ถือว่าเป็น งานวิจัยของตัวเองไปแล้วกัน <laughs> ทำไปครับ จะได้รู้ครับ ทำเองครับ ทำเองเรียนรู้ไปครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ความรู้ไม่มีสิ้นสุดครับ ถ้าเกิดมีผลดีผลเสียยังไงก็จะเล่าสู่พี่น้องฟังครับ ดูเนื้อตัวดีขึ้นแล้วเนาะ ดูเนื้อตรงนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ ไม่ยุบละเนื้อตรงเนี้ย เมื่อก่อนจะโบไปอย่างนี้ แต่ตอนนี้เริ่มตึงละ ดูครับ เมื่อก่อนจะยุบตรงกลางครับ โบเลย เขาได้กินเกลือแร่ก้อน กินอะไรก็จะช่วยได้เยอะครับ ท้องต่อไปผมจะผสมบีฟมาสเตอร์ครับ เพราะคิดว่าหนึ่งเลยก็คือ ถ้าออกมาเป็นตัวผู้ อย่างหุ่นอย่างตัวแสนดีเนี่ย เราก็เก็บตัวลูกไว้ เอาไว้ทำพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ แสนดีให้ลูกสวยครับ ถ้าเป็นตัวผู้ ดูจากเจ้าอิน เราเห็นแล้ว เราเห็นผลงานของเขาละ กับพ่อบามัน ผมจะผสมวัวเนื้อไปเรื่อยๆครับ อาจจะผสมชาโลเล่ด้วยก็ได้ ในท้องต่อๆไป ว่าแสนดีให้ลูกสวยครับ บามันก็ยังอยากผสมอยู่นะ แต่ตอนนี้ขอลองบีฟมาสเตอร์ก่อน สมมุติถ้าออกมาเป็นตัวเมีย ลูกแสนดีท้องต่อไปออกมาเป็นตัวเมีย เราก็เก็บได้ครับ เก็บเป็นแม่พันธุ์ได้อีก แสนดีเป็นวัวที่สวยครับ เราหาวัวแบบนี้ แล้วก็นิสัยแบบนี้ ยากครับ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ แต่หายาก การให้ลูกก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่ครับ ลูกออกมาตอนแรกตัวจะเล็กครับ ลูกแสนดี แต่น้ำนมเขาดี แต่ติอย่างเดียวก็คือตัวเขาเนี่ยผอม อาหารเขาไม่เพียงพอครับ ซึ่งผมเป็นคนเลี้ยงวัวแบบบ้านๆครับ อยู่ในพื้นที่เชียงรายนี่มันเข้าถึงอาหารพวกอาหารที่ใช้สำหรับเลี้ยงวัว มันน้อยครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงมาก น่ารักครับแสนดี ผมจะบีดไปทางบีฟมาสเตอร์ครับ เพราะอยากได้ บีฟมาสเตอร์ตัวผู้บ้างครับ จะเก็บ ทำพ่อพันธุ์ ทำเขาสวยๆครับ ผมเชื่อว่าแสนดี ให้ลูกสวยๆได้ครับไม่ยากครับ แต่ผมต้อง บำรุงวัวผมก่อนครับ ผมซื้อยามาหมดยาบำรุง ตอนนี้แค่รอทำฮอร์โมนเสร็จก็จะเป็นการบำรุงครับ ถ้าผสมถ้า อะไรเสร็จแล้วก็จะบำรุงเต็มที่ครับ ถ้าผสมไม่ติดก็จะ บำรุงไปเรื่อยๆ แต่การทำฮอร์โมน ทำให้วัวกลับสัดภายใน8วันครับ มันก็น่าสนใจครับ ตอนนี้ เนื้อหนังเขากลับมาดีขึ้นแล้วครับนี่ ดูหนังเขา ดีละสภาพดีละ เป็นผลจากการที่เราหย่านมลูกวัวเร็วครับ แม่ก็จะไม่โทรมมากครับ ก่อนมั่งนี่สภาพนี่ ดูไม่ได้เลยครับ ทางเชียงรายเขาบอกว่าบีฟมาสเตอร์มาแรงครับ อยากได้ตัวผู้สักตัวครับ บีฟมาสเตอร์ก็เป็น ลูกครึ่งของ ลูกผสมจาก บรามันเหมือนกันครับ ซึ่งมัน ปรับสภาพอากาศกับบ้านเราได้อยู่แล้ว ทางเชียงรายอย่างนี้ครับมันร้อนมันหนาวมันฝน3ฤดูครับ บางวัน ซึ่งบามันมันทนได้ครับซึ่งผมเลี้ยงบามันมาละ บามันไม่ต้องปรับสภาพอะไรมากมาย บีฟมาสเตอร์ก็เช่นกันครับมีคนเลี้ยงเยอะครับทางเชียงราย มีบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยอะไรก็มีครับแต่ผมจะทำเป็นเลือดผสมนี่แหละลูกผสม เผื่อวันหน้าครับ เราอาจจะเป็น เดินสายครับเดินสายรับผสมถ้ามีลูกวัวสวยๆครับ ซึ่ง แม่พันธุ์นี่ไม่ต้องห่วงครับ สวยอยู่แล้วครับถ้าอ้วนเต็มที่นี่ ผมรับรองครับภายในรัศมี10 กิโลเมตรจากบ้านผมนี่ไม่มีใครไม่มีวัวตัวไหนสวยเท่า แสนดีครับ รับประกันเลย แต่เขาผอมครับ เขาก็เลยดูแบบ เฮ้ย ขี้เหร่ วัวถ้าเป็นวัวอ้วน ก็จะดูสวยงามครับ แต่นี่รอเพื่อนครับ เลี้ยงรอเพื่อนอยู่ครับ เพื่อนเขาจะทำฟาร์มวัวใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวต้องรอดูเพื่อนก่อนครับ รอดูเสี่ยก่อนครับ ว่าเสี่ยจะไปทางไหน จะได้ตามทันครับ เดี๋ยวเสี่ยจะทิ้งไปไกลครับ <laughs> ดูยืดตัวครับ วัวลำตัวยาวคอยาวครับ กินหญ้ากินใบไม้ที่สูงครับ ดูเขายืน <laughs> คุยกับแสนดีนี่คุยได้ทั้งวันครับ ชอบให้เกา เกาแล้วก็มีความสุขครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาดูความพร้อมของแสนดีก่อนจะทำฮอร์โมนครับ ก็พร้อมครับ ไม่มีอะไรผิดปกติ จะได้ออกลูกปีละตัวครับ แต่ก็ไม่ได้บังคับอะไรมากมายครับ เพราะว่าหย่านมลูกมา 5 เดือนแล้วครับ ก็ถึงเวลาครับ 5 เดือน แสนดีนี่เลี้ยงแบบใช้ประสบการณ์ล้วนๆครับ ใช้ประสบการณ์จากการเลี้ยงมั่งกับวันดีมา ถ้าลูกแข็งแรงมาก กินหญ้ากินฟางกินน้ำได้ ปกติดี แล้วแม่นี่ผอมลงทุกวันต้องหยุดครับ หยุดนมเลย ยาบำรุงที่เราฉีดให้บางทีมันไม่ได้อ้วนขึ้นมาแบบทันทีทันใดครับ มันต้องใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะเห็นผล ซึ่งถ้าเราให้ลูกเขากินนมอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ มันไม่มีทางที่จะกลับมาอ้วนเร็วครับ บางทีก็เข้าไปดูในช่องของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนอื่นๆ บ้างครับ แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง โอเคครับ โม้ไปซะเยอะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ คลิปนี้ยาวเลยครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ